ก็มีแต่เดียวปัจจุบันตามความเหมาะสมตามภาวะของสิ่งนั้นมีอำนาจวาสนาปัจจุบันก็ได้ใช้อยู่ปัจจุบันนี้โทษขนาด หรือมีร่างกายรังขานนี้ก็อาศัยได้ตามเหตุปัใจจัยในภาวะปัจจุบันมีเท่านั้นแต่เราผู้มีปัญญาก็ต้องใช้สิ่งเหล่านี้ให้เกิปดประโยชน์อันเป็นธรรมประเสฐเช่นใช้ร่างกายสังขารนี้ประปฏิบัติธรรมใช้เงินนั้นสร้างสารรค์พัฒนาการกุศลหรือใช้อำนาจวาสานั้น ใช้นกาดการพัฒนาวัฒนธาารรมการเทนณนาศาสนานี่ก็จะเป็นกุศลนิสศแก่ท่านในความเป็นมนุษย์ต่อไปและสูงยี่งขึ้นไปเช่นเดียวกับพระโพธิสัตว์ในยุคสมัยที่พระองค์สร้างบารามอยู่ให้เต็มเช่นเดียวกันนะบัดนี้เวลานี้อุบาตอุบาติกาทุกคน ก็ต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้ให้เป็นเหตุเป็นเป็จใจแบบเดียวกันแบบเดียวกับพระโพธิสัตว์ตอนนี้อายุของโยมอยู่ในระดับใกล้ฝั่งก็มีต้องรีบขวัญขวายตับตัวโอกาสนี้ให้ได้ให้ได้ก่อนที่เราจะหมดเวลา สิ่งที่จะต้องทําในขณะนี้ที่ควรทําเพื่อให้ได้ในได้ประโยชน์อย่างยิ่งในเวลานี้ทําคือทำเกษตรก็คือการตั้งสติฝึกสติใช้สติเรียนรู้เรื่องสติเรียนรู้เรื่องจิตใจเองเรียนรู้เรื่องภาวนาเอาละ การที่จะเรียนรู้จิตใจจึงดีขนาดนี้จะมีสิ่งสองสิ่งเป็นฐานรองรับจิตเป็นฐานที่ตั้งของจิตนั่นก็คือลมลมหายใจของเรานี่แหละมีพลังอันลึกซึ้งซ่อนอยู่ภายในลมนั้นขอให้จิตดวงนี้ยเข้าไปอยู่ในภาวะลมนั้นให้ได้ ลมหายใจเข้าออกไม่ใช่ลมอันอื่นลมหายใจเข้าออกที่หล่อเลี้ยงรูปก,กายสังขารนี้อยู่ขนะนี้อันนี้แหละมีพลังมหาศาลเราจะต้องเอากิตของเราไปเชื่อมสัมพันธ์ไปกำหนดไปเรียนรู้เข้าไปรู้แจ้งแทงตลอดในลมนี้ให้ได้ด้วยวิธีการ รู้ทำไมต้องใช้คำว่ารู้คำเดียวรู้คำเดียวเนี่ยมีความหมายและมีหำหำอำนาจครอบงำทุกทับทุกสัตวปริ่งแต่รู้ของจิตในการนี้ขอให้รู้ลง,งเหมือนพระพุทธเจ้ารู้เห็น สัพพะตัทั้งหลายในสามสารวัตรเหมือนพระพุทธเจ้ารู้เห็นภาวะธรรมแหการเกิดจากุคนัวเป็นอนิจจงทุกขงังอนัตตาใตรักเราก็จงรู้ลมถึงความจริงและความหมายของลมด้วยใช้จิตเป็นตัวรู้นี่เข้าไปรู้ลมอย่างสม่ำเสมอตลอดเวลารู้ จิตจะรู้ลงอย่างตั้งมั่นและส่งไว้อย่างต่อเนื่องเรียกว่าส่งไว้สงธรรมจิตรู้รู้ลงหายใจพอโดยภาษาบาลีว่าอาณาปานสาติแม้แต่ยุคสมัยพุทธ,ธกาลที่พระองค์ยังเป็นราชกุมารราชรสที่เป็น ยังอยู่ในทรงพระยาวเพียงห้าขวบใต้ต้นว่านั่นคืออุปนิสัยดั้ง,ง,งดเดิมของพระองค์ทั้งที่ไม่มีใครเคยสอนม,มาก่อนแต่พระองค์ยังใช้หลมนั้นให้เกิดประโยชน์ในขณะที่นั่งสงบได้ตันว่าเพียงแค่กำหนดรู้ลมที่หน้าคลองยุบคลองหายใจเข้าออกเอาจิตไปกำหนดรู้อยู่กับลม อย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ,สมอและตลอดเวลาให้จิตจดจ้องจดจ่อรู้จดจ้องจดจ่อจดจ้องเพ่งรู้อยู่ตลอหายใจอย่างนั้นโดยการมีสติเป็นตัวกหนดมีสติเป็นตัวกรกับมีสติเป็นตัวประคองม,มีสติเป็นตัวตะล่อม ให้จิตนั้นทรงไว้ตั้งไว้ไม่ไห,วไหวั่นไหวอยู่ในฐานนั้นทำใจไว้อย่างนี้ในฐานนั้นภาษาธรรมของเกจิคณาจารย์ผู้รู้ในการวิจารธรรมว่ากรรมฐานท่านเรียกสิ่งนี้ว่ากรรมฐานคือการทำใจไว้ให้มั่นบนฐานที่ตั้งนั้น ก็หมายถึงลมหายใจกรรมคือการกระทำฐานคือการทำจิตไว้บนฐานนั้นให้มั่นคงอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอรู้ตรงเอาความรู้ของจิตให้เกิดประโยชน์แก่จิตจิตในจิตตามหลักของสติปัฏฐานสิ่จิตตามุปัสนาสติปัฏฐานรู้จิตในจิตรู้จิตใน รู้อยู่อย่างนั้นโดยมีสติเป็นตัวประหลาของพงมีสติคอยกำกับคอย,อยจดจ้องเข่งรู้อยู่สติกำหนดรู้ทั้งลมหายใจห็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงของลมเดียวหายใจยาวเดียวหายใจสั้นเดี่ยวหายลมหายใจเดีะยวเป็นภาวะหยาบหยาบลมหายใจเดีะยวเป็นภาวะเฉเอยีอย ลมหายใจเดียวก็เป็นภาวะสั้นๆเาวๆ,ๆเร็วๆจะช้มันจะมีภาวะของลมที่มีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงพรามันเกิดดับเป็นของเป็นไปของมันเองเพราะฉะนั้นจิตต้องเขาเ้าไปรู้อยู่กับลมอย่างนี้เห็นความเป็นภาวะลมหายใจอย่างนี้ให้จิตมันจุดจ้องเอาใจใสม่มุ่งมั่นจุดจ้องเอาใจใสม่มุ่งมั่น อยู่กับลมหายใจอย่างอย่างนั้นอย่างต่อเนื่องเมื่อจิตอยู่กับลมอย่างต่อเนื่องและมั่นคงไม่วั่นไหวไม่คลายออกไปอปืนะ่นจิตเพ่งอยู่รู้อยู่กับลมอย่างต่อเนื่องและมั่นคงจิตก็จะมีพลังเกิดขึ้นคือส,สมาธิาาสมาธิที่เกิดขึ้นเป็นสัมมาสมาธินั่นก็จะส่งผลให้ปัญญาหยั่งปัญญาสว่างพรงขึ้นมาสว่างสว อย่างนี้ทําไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะสมควรเก่นเวลาไม่ต้องสนใจอย่างอื่นสนใจเรื่องลมเท่านั้นเราถึงจะเห็นธรรมถ้าเราเอาจิตออ,อ,กอ,อกห่างจากลมหายใจเมื่อไหร่ออกห่างจากรูปก,กายเมื่อไหร่เมื่อนั้นเราก็จะไม่เห็นอะไรเลยทํหน้าที่ทไปเรื่อยๆ,ๆจนกว่าจะสมควรเก่นเวลานั้นให้จ้งมัน่นส่ไว้ซึ่งอารมณ์